ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ โอก็จะพามาชมบรรยากาศอะการเมืองประเทศอังกฤษเนาะในวันแดดออกเนาะวันนี้โอก็จะมาทานอาหารกับสามีอาหารกลางวันเนาะวันอาทิตย์วันครอบครัวลูก ชา ย ไม่มา
Because we can fetch Benji then, takes it.
นี่ก็ในระหว่างที่โอมองอาหารก็เมาท์มอยหอยสังกันไปคุยอะไรกับสามีโอก็จำไม่ได้ก็เมาส์กันไปดูคนดูนู่นดูนี่วันนี้ถือว่าอากาศดีแดดแดดออกอากาศไม่หนาวไม่ร้อนจนเกินไป
Oh yeah.
รู้สึกว่ารู้สึกดีอะรู้สึกแบบโอเคอะแดดออกเนาะนี่ก็จะเป็นอาหาร Fish and Chip ก็จะเป็นอาหารประจำชาติของคนอังกฤษ แล้วก็มี roast chicken dinner ที่โอสั่งก็จะเป็นเนื้อไก่อบแล้วก็ผักต่างๆนะคะ นี่ก็มาชิมกันเลย นี่ก็จะเป็นอาหารของคนอังกฤษเนาะก็เป็นเนื้ออบก็จะเป็นไก่หมู turkey ไก่งวงอะไรเนี่ยแล้วแต่แต่ละบ้านเลยว่าจะนิยมทานอะไรสำหรับวันนี้โอก็จะทานเป็นเนื้อไก่ธรรมดา ไก่อบธรรมดา ก็โอเคนะ ก็ได้อยู่นะ รสชาติโอก็ชอบอยู่นะ มันก็ตามอาหารตามสไตล์ผับอังกฤษนะเนาะมันก็ไม่เหมือนอาหารไทยที่จะแบบว่า รสชาติเผ็ดร้อนอะไรเงี้ยไม่มีมันก็รสชาติแบบ plain plain แบนๆก็คือไม่มีรสชาตินะเนาะส่วนน้ำเกรวี่นี่ก็จะเป็นน้ำสีน้ำตาลเนาะมันก็จะเค็มๆหวานๆกินกับไก่เป็นเครื่องซอส ซอสที่จิ้มกับไก่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ในวงวงสีน้ำตาลน้ำตาลที่เป็นวงกลมก็จะเป็นเขาเรียก Yorkshire pudding มันก็จะเป็นแป้งที่ตีออกมาแล้วก็เอาไปอบทำให้มันเป็นถ้วยๆอะเนาะแล้วก็มากินเป็นเครื่องเคียงของแกล้มกับเนื้อเนื้อสัตว์และผักอบต่างๆ ผักก็จะมี leek ต้นหอมใหญ่ ต้นหอมญี่ปุ่นแล้วแต่เลย แล้วก็จะมีแครอท มี parsnip ผักของคนอังกฤษนะเนาะ เนี่ยก็จะเป็นตามสไตล์เนี้ยโอก็กินได้ โอก็กินไปงั้นแหละ แต่โอก็ชอบอยู่ นานๆทีกินได้ แต่กินทุกวันไม่ได้ รสชาติแบบพอได้อยู่ โอชอบ โอให้รสชาติแบบเก้าเต็มสิบอะ มันก็ไม่เสิร์ฟให้เยอะหรือให้น้อยจนเกินไป พอได้เลยอะโอชอบ ก็ตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลย โอนี่แบบกินสู้ชีวิตสุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้กินไป จิบของสามีบ้างอะไรบ้าง fish and chips เอามาลองซิมันเป็นยังไงเธอ ก็ลองดู อืม มันก็รสชาติได้ได้อยู่นะ ได้โอก็ตัด Yorkshire pudding นี่แหละเธอไอ้แป้งอบๆที่โอบอก เค็มๆหวานๆก็กินมันไป คือมันกินเหมือนรสชาติจนชินแล้วนะ เวลาหิวๆอ่ะมันกินได้นะเพื่อนๆกินได้เยอะเลยแหละ เวลาไม่หิวอ่ะก็คือ รสชาติอาหารไทยดีกว่า อาหารไทยจะ อิ่มและอยู่ตัวกว่า รสชาติของอาหารอังกฤษ โอ้ทำได้หมดนะอาหารอังกฤษ เพราะว่าแม่ย่าเคยสอน อันนี้ก็จะเป็น stuffing ก็จะเป็นเหมือนว่าเป็น herb เป็นเครื่องสมุนไพรอะไรเงี้ยให้มันกินแก้เลี่ยนของคนอังกฤษนะเนาะ กินเสร็จโอก็ มานี่นั่งเมาส์มอยหอยสังกันไป
Just like
คุยอะไรกับสามีไม่รู้โอเป็นคนชอบเสือก ดูคนดูอะไรกันไป แชะหนึ่งภาพอ่ะเก๊กกันหน่อย แล้วก็ ในระหว่างที่นั่งรอเครื่องดื่ม drink ที่สองก็ถ่ายไป มีอะไรโอก็ถ่ายไป นี่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆเนาะ คนเริ่มเต็มแล้ว คนเริ่มมาแล้ว คนอังกฤษเริ่มกิน อาหารกัน นี่ก็แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวพบกันพบกันใหม่คลิปหน้า